สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอน two sample t-test for mean นะคะ การทดสอบค่าสมมติฐานเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยของประชากรสองกลุ่มที่เป็นอิสระต่อกันค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ในการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสถิติสองกลุ่ม โดยสุ่มนิสิตกลุ่ม A จำนวน สิบห้า คน กลุ่ม B จำนวน ยี่สิบ คน ใช้แบบทดสอบวิชาสถิติ ผลการสอบดังนี้ A นะคะ ให้ x bar หนึ่ง เท่ากับ สิบสี่จุดห้า s หนึ่งกำลังสองเท่ากับ เก้า B ให้ค่า x bar สอง เท่ากับ สิบสองจุดสามห้า s สองกำลังสองเท่ากับ สิบ จงทดสอบว่านิสิตกลุ่ม A และกลุ่ม B มีความสามารถทางสถิติต่างกัน โดยกำหนดให้ซิกมาหนึ่งกำลังสองเท่ากับซิกมาสองกำลังสอง และค่านัยสำคัญเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ วิธีทำที่หนึ่ง ตรวจสอบข้อมูลพบว่าสอดคล้องกับข้อตกลงเบื้องต้น t-test แบบสองกลุ่มอิสระกรณีซิกมาหนึ่งกำลังสองเท่ากับซิกมาสองกำลังสอง ขั้นที่สอง ตั้งสมมติฐานเพื่อการทดสอบ เอช ศูนย์ ต่อมิวหนึ่งเท่ากับมิวสอง เอช หนึ่ง ต่อมิวหนึ่งไม่เท่ากับมิวสอง เป็นแบบ two tail test นะคะ ถ้าเป็นแบบ one tail test เนี่ย เครื่องหมายจะเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ขั้นที่สามนะคะ ให้ค่านัยสำคัญเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่สี่ คำนวณค่าสถิติ P จากสูตรนะคะ คือสูตรของ two sample t-test for mean ค่ะ แล้วก็มากำหนดค่าของตัวแปรแต่ละตัวกันค่ะ x bar หนึ่ง จากให้มาคือ สิบสี่จุดห้า x bar สอง นะคะ จะเท่ากับ สิบสองจุดสามห้า ค่ะ เราก็นำ x bar หนึ่ง กับ x bar สอง ลบกันนะคะ กับ x bar หนึ่ง ลบ x bar สอง ค่ะ จากนั้นมาดูค่า n หนึ่ง นะคะ ค่า n หนึ่ง มาจากจำนวนของนิสิตกลุ่ม A นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เท่ากับ ห้า ค่ะ n สอง คือค่าจำนวนของนิสิตกลุ่ม B นะคะ ยี่สิบ ค่ะ หนึ่งกำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ เก้า สองกำลังสอง สิบค่ะ จากนั้นเราก็นำหนึ่งนะคะ มาลบกับหนึ่งค่ะ เราก็นำ n สองลบกับหนึ่งทีค่ะ ค่ะ จากจากนั้นนะคะเราก็นำ n หนึ่งเนี่ย ค่า n หนึ่งลบหนึ่งเนี่ยไปคูณกับ s หนึ่งกำลังสองนะคะ คูณกับ s หนึ่งกำลังสอง ค่ะแล้วเราก็นำค่า n สองลบหนึ่งเนี่ยไปคูณกับ s สองกำลังสองนะคะ นี้ คูณกับ s สองกำลังสอง ค่ะ จากนั้นเราก็ได้ค่าออกมาแล้วเราก็นำสองตัวนี้ที่เราหาเมื่อกี้นะคะมาบวกกันค่ะ นี้มาบวก นี้ ค่ะ ค่ะแล้วจากนั้นเราก็มาหา n หนึ่งบวก n สองลบสองนะคะ เพราะว่ามีสองตัวแปรค่ะ หนึ่ง บวก n สองนะคะ แล้วก็ลบกับ ค่ะเราได้ค่าออกมาอย่างนี้แล้วนะคะ ค่ะตรงนี้ก็คือ ค่าสองตัวนี้นะคะ หารกันค่ะ นั้นนะคะเราก็นำมาถอด square root นะคะ ค่านี้นะคะมาถอด square root โดยมีสูตรค่ะคือ S Q R T นะคะคือสูตรของ square root นะคะ ใส่ตัวเลขลงไป ค่ะจากนั้นเราก็นำหนึ่ง หารกับ n หนึ่งนะคะ หนึ่ง หาร ด้วย n หนึ่ง โอเคค่ะ แล้วจากนั้นเราก็นำหนึ่งไปหารกับ n สองอีกทีหนึ่งนะคะ สอง ค่ะแล้วเราได้แล้วเราก็นำสองตัวนี้มาบวกกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำมาถอด square root ค่ะ ใช้สูตรเดิมนะคะ Q R T นี้ ใส่ตัวเลขลงไป โอเค เราได้แล้วนะคะเราก็ นำที่สอด square root ของตัวนี้นะคะกับตัวนี้มาคูณกันค่ะ นี่ คูณกับนี้ ค่ะ ค่ะแล้วจากนั้นเมื่อเราได้ตัวนี้ออกมาเราก็นำไปแทนในสูตรเลยค่ะ คือนี่ ตรงนี้นะคะแทนในสูตร หารด้วย ที่เราหาเมื่อกี้ค่ะ ค่ะเราก็จะได้คำตอบออกมานะคะคือ สองจุดศูนย์สาม ค่ะขั้นที่ห้านะคะ ค่า t วิกฤตเมื่อ ค่านัยสำคัญเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที เอฟ กับ n หนึ่งบวก n สองลบสองจะเท่ากับ สามสิบสาม นะคะหาค่า t วิกฤตคือ แบบที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้นะคะ เป็นแบบ two tail test นะคะ เราก็ต้องใช้สูตรนี้ค่ะ ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะเป็นแบบ two tail ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่ที่ probability นะคะ ก็คือค่านัยสำคัญค่ะ ก็ใส่คอมมานะคะ แล้วก็ค่า degree of freedom ก็คือตัวนี้นะคะ ค่า df ค่ะเราได้คำวิกฤตออกมาแล้วนะคะ ก็คือ สองจุดเจ็ดสาม นะคะ ค่ะ จากนั้นมาดูขั้นตอนที่ หก กันค่ะ ขั้นตอนที่ หก คือ t คำนวณเนี่ย น้อยกว่า t วิกฤตหรือ สองจุดสาม นะคะ สองจุดสามสี่ เนี่ยคือ t คำนวณนะคะ จะน้อยกว่า สองจุดสาม คือ t วิกฤตค่ะจึงยอมจึงยอมรับศูนย์ค่ะ มาสรุปกันเลยค่ะ สรุปค่ะ คือนิสิตกลุ่ม A และ B ความสามารถทางสถิติไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ